สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมเรื่องราวข่าวสารตลาดทองกับสถานีทองคำในเช้าวันจันทร์ที่ 12 สิงหาคม สวัสดีวันแม่นะครับ แล้วเช้านี้ราคาเหมือนพยายามจะปรับขึ้น แล้วมันจะไปต่อได้หรือเปล่า จากข่าวสาร โอ้ย ข่าวสารเมื่อเช้านั่งอ่านอยู่ พอสมควรนะครับ ข่าวใหม่แทบไม่มีเลยนะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าไอ้ไม่มีของผมแล้วมันมีข่าวอะไรบ้าง ตอนนี้มัน 7:30 เวลาเหลือเฟือเลย มาดูนะครับ มันเช้าอ่ะ เสียดายข่าวมันน้อย จริงๆเวลาแบบนี้มีเวลาเล่าข่าวเยอะเลยนะครับ กองทุน SPDR ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายไม่ได้ทำอะไรเลย คงทองที่ระดับ 846.91 ตันนี้เป็นราคาปิด 2,431 เหรียญนะครับ ตัวเนี้ย ในขณะเนี้ยตอนนี้เลยนะ 2,427 อ้าว ปิดต่ำกว่าเมื่อเช้า ตอนช่วงตี 5 ตลาดเปิดวิ่งขึ้นฟึบ และถอยเลยนะครับ ถอยแบบนี้แล้วมันจะมีโอกาสขึ้นไปต่อไหม ขออนุญาตเรียนก่อนเลย วันนี้วันจันทร์ที่ 12 วันศุกร์ไม่มีประกาศตัวเลขเศรษฐกิจ วอลลุ่มแค่นี้ น้อย วันนี้ประกาศตัวเลขไม่มีเหมือนกันนะครับ ไม่ค่อยเกิดนะ เวลาช่วงวันแม่เนี่ย ส่วนมากเนี่ย อันนี้เล่าสู่กันฟังแล้วกันพี่ ในช่วงก่อนวันแม่หรือวันแม่ในขณะที่บ้านเราปิด แล้วเมืองนอกเปิด โอ้โห กินข้าวไม่สุกเลยพี่เอ้ย แต่ละปีนะครับ แสงแทบออกหัว โอ้โห วุ่นวาย ปีนี้ผิดปกติมาก เงียบกริบ อ่ะ มาดูกัน โอ้ คืนนี้ไม่มีประกาศตัวเลข ก็โอกาสที่มันจะผันผวนในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเนี่ย มันจะเกิดขึ้น อ่ะ เรามาดูกันในวันศุกร์นะครับ ตลาดเปิดตอน 9 โมง 4450 ใช้ราคาปิดตอนบ่าย 3 โมง 14 คือเปลี่ยนแปลงครั้งสุดท้ายนะครับ บ่าย 3 โมง ใช้ราคา 45,000 แล้วใช้ราคานี้เป็นราคาปิด รับซื้อคืน 44,000 ครับ ในวันเสาร์ สมาคมค้าทองได้ปรับราคาขึ้นมา 50 บาท <coughs> ขายออก 45,550 รับซื้อคืน 44,550 ประเด็นเลยคือในวันศุกร์ สปอตโกอยู่ 2,427 ปิด 2,425 น้อยเดียว ขยับน้อยมากนะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นไปในคืนวันศุกร์ถึง 2,400 เท่าไหร่ 37 เป็นความเห็นส่วนตัวนะ นั่งเทรดอยู่เหมือนกัน โอ้ย ถ้ายืน 2,444 อีกพวก 40 กว่าขึ้นไปได้เนี่ย โอกาสมันจะขึ้นต่อมันจะสูงมาก ประเด็นคือแล้วมันไปไม่ถึง แม้แต่ 2,440 ไปน้องก็มันมีนัยยะอะไรหรือเปล่า มีสิครับ มีครับ เดี๋ยวผมทำไว้พี่ดู ทำไว้แล้วด้วยมาดูนะ ค่าเงินบาท 35.21 ใช้ราคาปิดนะครับ เอาวันเสาร์ไปเลยเนี่ย ราคาเดียวกัน 35.26 ในขณะเนี้ย เดี๋ยวเนี้ย 35 ต่ำกว่า 20 แล้วครับพี่ โอ้โห แล้วเช้านี้ spot gold 2,427 แล้วมันจะได้ 550ไหมอะ ผมว่าไม่เปิด 500 ก็ 550 เลขใดเลขหนึ่ง ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงเยอะกว่านี้ เพราะว่า spot เขาก็ไม่ค่อยขึ้น บาทแข็งด้วยนะครับ บาทแข็งมา 5-6 ตังค์อ่ะ ไม่น่าจะราคาเนี้ย น่าจะ 500 มากกว่า เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ในขณะที่ข่าวสารนะที่ผมเช็ค เอาเล่าเรื่องหุ้นก่อนดีกว่า ในตลาดหุ้น พี่รู้ไหมว่าในคืนวันศุกร์ดาวโจนส์เนี่ย ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ 51 จุด คิดเป็น 0.1% โอ้โห น้อย ดาวโจนส์ S&P 500 NASDAQ ปิดบวกก็จริง 0.1 0.2% คือน้อยอะน้อยมากนะครับ ในแถบยุโรปก็volume ก็น้อย พูดง่ายๆ คือมันไม่ได้มีปัจจัยอะไรเหมือนที่พี่ดูใน YouTube กันนะ เพราะว่าผมว่าคนไทยดู YouTube เยอะนะครับ ไปดูใน YouTube ผมจะเห็นว่ามันจะมีข่าวสงครามโลกครั้งที่ 3 อิสราเอลจะโจมตีอิหร่าน อิหร่านจะตีบวกก่อน จะตีกันไปตีกันมา ดูซิใครจะตีก่อนเนี่ย มันจะมีแต่ประมาณนี้ทั้งนั้น ราคาทองโลกเดี๋ยวจะออก โอ้ ไม่พูดดีกว่า ไปดูกันเอง เมื่อเช้าอ่านข่าวไทยสำนักหนึ่งเดี๋ยวผมอ่านข่าวต่างประเทศให้ฟังก่อน คือในสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ย ในรอยเตอร์ ในบลูมเบิร์ก จะพูดในแนวเดียวกันคือตอนนี้ ในเมื่อธนาคารกลางสหรัฐเห็นตัวเลขเศรษฐกิจที่เงินเฟ้อมันลดลง พอเงินเฟ้อมันลดลงเนี่ย เหตุผลหลายอย่างมันให้น้ำหนักมากพอที่เฟดเนี่ย หรือธนาคารกลางสหรัฐนะครับ จะมีโอกาสปรับลดอัตราดอกเบี้ย แต่เขาให้ความเห็นว่าในช่วงปลายปีนี้เฟดน่าจะมีโอกาสปรับลดอัตราดอกเบี้ย พอไปเช็คในเครื่องมือ Fed Watch 2 ของ CME Group นะครับ เวลาเราเล่าเรื่องข่าวเนี่ย มันก็จะมีที่มาที่ไปด้วย เพื่อให้พี่ๆคนที่ฟังเนี่ยสามารถไปต่อยอดหรือไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ด้วยตัวเองนะครับ ว่าในเครื่องมือของ CME Group เนี่ยเขาให้น้ำหนักถึง 55% ว่าน่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงนี้สิงหาเดือนหน้านะครับ ในวันที่ 17-18 กันยานะครับ โน้ตไว้นะครับ ก็จะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยระดับ 55% ที่ 0.5 basis point นะครับ 0.5% นะพูดง่ายๆนะครับ ที่ 55% และคาดว่าอีก 45% ที่เหลือ คาดว่าเฟดน่าจะมีโอกาสปรับลดอัตราดอกเบี้ยระดับ 0.25 basis point เช่นกัน แต่พอมาอ่านข่าวไทย อันนี้ไม่มีเจตนาโจมตีนะ คุยกันก่อนนะ คือดันไปอ่านเนี่ย ผมว่าข่าวเมืองนอกมันไม่ไป พอไปอ่านสำนักข่าวไทย พี่เชื่อเถอะ ถ้าพี่ไปอ่านพี่จะเจอเหมือนที่ผมเจอเหมือนกัน ให้ความมั่นใจ 100% ว่าเฟดจะมีโอกาสปรับลดอัตราดอกเบี้ยนู่นนี่ โอ้โห ผมอ่านตอนเช้าผมปิดหนีเลย เอาเหอะ ไม่อยาก ไม่ชอบอะไรฟันธง เพราะฟันธงส่วนมาก พอมันไม่ใช่แล้ว เขาก็จะหายไปเลย มันก็ผมว่าคนเรามันผิดพลาดกันได้อะ ใช้คำนี้ดีกว่า ก็ ข่าวหลักมีแค่นี้พี่ ไม่มีแล้ว ผมนั่งอ่านมาแล้วนะ ไอ้ตีกันนู่นนี่ ถ้าใน YouTube อาจจะมี แต่ พอไปอ่านใน CNN CNBC Reuters เงี้ย มันไม่มีที่แบบโจมตีขนาดนั้น มันจะมีแต่ สัญญาณดังในการโจมตีและเงียบหายไป พี่ลองไปอ่านดูนะ ผมเชื่อว่ามีแบบนี้ ยังไม่ทราบผู้เสียชีวิตหรือการโจมตีอะไรที่แน่ชัด มันจะประมาณเนี้ย ถ้ามันอะไรที่ไม่คลุมเครือเราก็ไม่เล่า ไปดีกว่า ประมาณนี้แหละครับ อันนี้เป็นค่าเงินบาท ตอนนี้อยู่ 35.19 35.64 ผ่านไม่ได้ ถ้าผ่านไม่ได้ เนี่ย ความสูงมันเตี้ยลงใช่ไหมครับ วัดฟิโบนัชชีแบบ retracement วัดหาเป้าลงอยากจะรู้จังเลยว่าค่าเงินบาทเนี่ยมันจะแข็งไปได้ถึงไหน ในตอนนี้นะครับ ก็พี่ไม่ไปอ่ะ ถ้าพี่ไม่ขึ้นพี่ก็ต้องลงล่ะ ถ้าอย่างเงี้ย น้อยมากที่จะตีออกข้าง สถานการณ์พี่จะเทรดหุ้นในคริปโตบิตคอย น้ำมัน currency หุ้นเมืองไทยเมืองนอกอะไรเงี้ย แนวโน้มจะมีอยู่ 3 แบบ เล่าสู่กันฟังเป็น basic สำหรับคนที่ไม่รู้ มี uptrend ขาขึ้น นี่ขึ้นปื๊ด downtrend ขาลงฟืบนี่ช่วงใช้กรรม sideway ไม่ขึ้นไม่ลงไม่หลุดไม่บอกไม่อะไรเลือก ถอย ดูได้จากความสูงที่มันเริ่มเตี้ยลง basic เลยครับ จุดต่ำเริ่มเกิดจุดต่ำ แบบเนี้ย เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ผมมองว่า ค่าเงินบาทมีโอกาสแข็งค่ามากครับ มีโอกาสหลุดครับ มีโอกาสหลุด 35 ครับ สูงมากครับ ไม่ดีต่อทองคำแท่งเลยนะครับ แบบนี้ เอางี้ก็เล่าเรื่องทองคำแท่งนิดนึง ในเมื่อค่าเงินบาทเขาไม่สูงกว่า 35.64 ใช่ไหมครับ ไม่ผ่าน แล้วเริ่มถอย ตอนนี้ต่ำกว่า 35.26 แล้วมันจะ หลุดลงไปเลยไหมเนี่ยน้องก๊อฟ ถ้าเกิดหลุด 35 บาท เป็นมุมมองและความเห็นส่วนตัวผมจากเครื่องมือนะครับ ผมว่าลึกครับ ผมว่า 34 แบบ อย่าเจอเลยพี่ เพราะไม่งั้นทอง 41,000 เอาง่ายๆเนี่ย spot gold ระดับ 2,420 กว่าแบบนี้นะ ราคาทองคำแท่งอ่ะมันควรจะ 41,000 แล้วครับพี่ มันควรจะแล้ว มันไม่ใช่แบบเช้านี้จะเปิดเท่าไหร่ 40,000 เท่าไหร่500หรือ550ไม่รู้อะเลขใดเลขหนึ่ง ประเด็นเลยคือ มันติดจากพี่เขานี่แหละพี่นี่ดูดิทุกทีเขาวิ่งอยู่แถวนี้หรือแถวนี้36 บาท จะหลุด35แล้ว ไม่อยากลุ้นเลย ถ้า spot gold ปรับตัวขึ้นก็ดีครับ แต่ถ้า spot gold ไม่ได้ไปด้วยแล้วบาทดันแข็งค่าแล้วดันแข็งลึกหลุด35 บาทนะโอ้โห ผมว่าพี่ได้ซื้อ 39,000 กว่าอีกรอบ ใครจะมองว่า ไอ้ 39,500 น่าจะเลยจุดต่ำสุดไปแล้วมั้งน้องก๊อฟโอ้ ถ้าบาทแข็งเนี่ยผมว่าเดี๋ยวพี่ก็เจอกันอีกอะ ถ้าแข็งนะผมเอา 40,000 อยู่ไม่ได้หรอกพี่ต้องหลุด จริงๆถ้าหลุด35 บาทอะยังไงทองคำแท่งเป็นความเห็นส่วนตัวด้วยนะ ผมว่ายืน 40,000 ยากครับ ยากเลยครับ ถ้าหลุดนะครับ ไม่หลุดไม่มีปัญหาครับ ราคาที่น่าซื้อเป็นความเห็นส่วนตัวสำหรับทองคำแท่งประมาณสัก 40,200 ตอนนี้500ก่อนหน้านี้หล่นลงไปถึง 39,700 900 โอ้ซื้อตอนนั้นตอนนี้ปิดยังกำไรเลย แต่มันผ่านไปแล้วมันทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้สิ่งที่อยากจะเรียนคือถ้าบาทแข็งค่าพี่ซื้อเดี๋ยวก็ ผมว่าพี่ได้เจอ 40,200 หรือ 39,000 ไปปลายนะครับน่าจะเจออีกรอบนะดูแค่หลุดหรือไม่หลุดเพราะตอนนี้ spot gold 2,427 นะ ยังไปไม่รอดเลย 41,000 บาทต้องวิ่งนี่3564เป็นอย่างน้อย ที่พูดละเอียดจริงๆเวลาผมเยอะไงมันเช้าอะ ข่าวดันมีน้อย แล้วคำถามคือแล้วถ้า spot gold ลงล่ะน้องก๊อฟเนี่ยแบบเนี้ยโอ้โห ไม่ดีต่อทองคำแท่งเลยนะพี่เพราะค่าเงินบาทอะเหมือนเขาแข็งค่าลงมารอแล้วอะ ผมว่าพี่ได้ซื้อถูกเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ แล้วทองคำแท่งมันจะไม่ขึ้นเหรอระยะยาว ในเมื่อค่าเงินเขาเรียกอะไรนะ ปรับอัตราดอกเบี้ย มาดูกราฟแบบตัดข่าวทิ้งเลยนะ อ๋อขอบคุณสปอนเซอร์จาก IUX นะครับอันนี้เป็น Time Frame Day สิ่งที่เครื่องมือผมใช้ Fibonacci ผมใช้ Trend Line แบบนี้นะครับตีเส้น Trend Line จากความสูงสัมผัสความสูงถัดไปแล้วดึงขึ้นไปเลยครับ ไม่สนว่า เอ้ามันมีสูงกว่าหรือมันอะไรเพราะตอนตีตอนแรกมันไม่เห็น มันยังไม่เกินเลย ตีสัมผัสเนี่ยอ่ะมันวิ่งไป ความสูงถ้านี้เป็นความสูงเริ่มต้นใช้เส้น trend line ตีนะครับ สัมผัสอ้าวเกิดความสูงใหม่นี่เกิดความสูงใหม่เพิ่มขึ้นด้วย ยืนไม่ได้ เป็นไส้เทียนเลยทิ้งตึ้ง อันนี้สอนวิธีการดูแท่งเทียนให้แบบง่ายๆ พี่จะเห็นว่าเวลาขึ้นเห็นไหมครับว่า ขึ้นแท่งมันใหญ่ๆเขาเรียกขึ้นมี volume เวลาขึ้นแล้วแท่งมันเริ่มสั้น มันส่ออาการว่าเฮ้ยไอ้ที่จะไปเนี่ย อาจจะไปไม่ได้นะ มันก็เกิดแท่งเป็น shooting star คือ <coughs> แท่งเทียนอะตัว rear body มันจะสั้นแล้วตัว high shadow หรือไส้เทียนยาว มันก็ทิ้งโค้มเนี่ยพอลง สัญญาณซื้อแท่งใหญ่ๆ พี่ดูตอนลงมันก็ลงใหญ่มันก็มันลงกลืนหมดเลยโอ้โหวันนี้เหนื่อย ลงเสร็จปุ๊บเหมือนลงไม่ค่อยได้ ยึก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 อย่างเงี้ยเรียก sideway เหมือนพยายามจะปรับขึ้นต่อพี่เห็นไหมครับเนี่ยสองแท่งเนี้ยมันกลืน แต่เขาไม่สามารถขึ้นถึงแท่งได้เขาทิ้งแท่งใหญ่เลยตึ้ง เราก็ลากจุดต่ำ สัมผัสจุดต่ำใหม่ เราจะเห็นว่าจุดต่ำของความสูงมันเริ่มยกขึ้น เหรียญเดียวก็คือยกขึ้นนะครับ เกิด higher low จุดต่ำมันยก ง่ายไหม เนี่ย basic เลย ประเด็นคือเนี่ยพี่เห็นไหมครับ เวลาขึ้นเนี่ยแท่งมันจะใหญ่ๆ แล้วเกิดแท่งแดงๆเนี่ยมันกลืนแท่งซื้อหมดเลย เนี่ยคือสัญญาณขาย แบบง่าย เอาไว้ ประดับความรู้ประดับสิ่งที่พี่กำลังใช้เงินลงทุนอยู่ ใช้ได้ทุกสินทรัพย์บนโลกใบนี้นะ ผมเรียนพี่ก่อน นะครับ อะไรต่อ อ่ะ นี่วันนี้ใช่ไหมแท่งละวัน ทำการวัดฟิโบนัชชีแบบ retracement การวัดภาพเนี่ย ผมไม่ได้อยากรู้ขึ้นนะครับ ผมอยากรู้ว่าจะลงไปถึงไหนมีแนวรับที่เท่าไหร่ ผมได้แนวรับแล้ว จุดต่ำพี่เห็นไหมครับ มันเริ่มยกนะ มันเริ่มยก แท่งละวันนะครับ ประเด็นคือพอเขาเริ่มปรับตัวขึ้นเห็นไหมครับ แท่งซื้อ2แท่ง แท่งแดงแจกกลืนหมดเลย การเห็นแบบเนี้ย ไม่ได้สัญญาณซื้อนะ สัญญาณขาย แต่พอเราใช้เครื่องมือทางคณิตศาสตร์ฟิโบนัชชีเราได้แนวรับพอดีเลย ทำไมเขาตั้งหลักขึ้นจากแถวนี้ ทำไมเขาลงมาได้ประมาณนี้แล้วตั้งหลักเลย สมการตัวเลขเขาบอกทุกอย่างเลยครับ 2,380 ประเด็นคือในสถานการณ์ปัจจุบัน แท่งเล็กๆที่พี่เห็นแท่งสั้นๆเนี่ย นี่มันเช้า นี่แท่งวันศุกร์พี่เห็นไหมครับ สั้นๆเนี่ยวันศุกร์นะเนี่ย วันพฤหัส เห็นไหมครับ นี่วันพุธ อังคาร วันจันทร์ เปิดมาวันจันทร์ก็ทิ้ง ไม่หลุดแนวรับสำคัญ ฉะนั้น แนวรับสำคัญเป็นความเห็นส่วนตัวผมทางคณิตศาสตร์ มีแนวรับทองนะ 2,405 ตอนนี้อยู่ 2,427 หลุดหรือเปล่า 2,405 ไม่หลุดไม่ลง ประเด็นคือแล้วถ้าหลุดล่ะน้องเนี่ย อันนี้ครับ 2,380 ครับพี่ ขึ้นมาจากไหนเดี๋ยวก็เจอกัน ลองหลุดดูได้เลย ตอนนี้ ถ้าพี่ดูในภาพนี้สิ่งผมเชื่อว่าหลายท่าน จะเห็นเลยแบบไม่ bias นะ ตัดเรื่องข่าวออกจาก ไอ้นี่เลยนะ ไม่รู้ไม่ข่าวดูทางเทคนิค กราฟเนี่ย มันไม่ใช่เครื่องมือเทพ แต่มันเป็นตัวหนึ่งที่บอกว่าตอนนี้คน อยากซื้ออยากขายมีความโลภมีความกลัวมันสะท้อนในรูปแบบของราคาทั้งหมด เศรษฐกิจการเมือง สงคราม ทุกอย่างมันสะท้อนจากอันเนี้ยหมดแล้ว หมดแล้วครับ ฉะนั้นบางคนที่ไม่ได้ดูข่าวเลยแล้วเทรดพวก เทพๆนะครับเขาใช้ logic นี้ อ่ะคราวนี้มาดูต่อ ที่น้องพูดให้ฟังทั้งหมดอ่ะผมพยายามพูดเรื่องที่มันยากๆจิตวิทยาการเทรดหรืออะไรไม่รู้ในแบบง่ายๆแบบผมอ่ะแบบ ผมถนัดเรื่องแบบนี้ผมถนัดอธิบาย อ่ะมาดูต่อนะครับในเมื่อเราได้แนวรับแล้วใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเขาไปไม่ได้ คำถามคือแล้วถ้าเขายืนได้แล้วนะครับเราจะรู้ได้ยังไงพี่เห็นนี้ไหมครับ ในชุดก่อนหน้าเนี่ยประมาณสัก 2,437 นี่ขึ้นมาประมาณ 35 นี่คือขึ้นก่อนหน้าฉะนั้นผมให้น้ำหนักกับแนวต้าน 2,435 ตีเลขกลมๆจำง่ายๆแล้วกัน 2,440 ถ้ายืนไม่ได้เนี่ย จำได้ไหมอันนี้เป็น x อันนี้เป็น a อันนี้เป็น b แสดงว่าถ้าเป็นความเห็นผมอะผมมองว่ามันขาดชุดลง ฉะนั้นรู้ได้ไงว่าขาดชุดลงด้วยบริบท ไปดูคลิปก่อนหน้ากันได้ผมว่าผมพูดละเอียดแล้วนะครับ ประเด็นคืออันเนี้ยแนวต้าน2แนวเนี่ย 2,435 หรือ 2,457 ถ้ายืน 2,435 ได้ มีแค่นั้น อย่าหลุดแล้วกันถ้าหลุดนี่ก็ไม่ใช่แล้ว ดูแถวนี้หลุดหรือไม่หลุดแค่นั้น นะครับ แท่งมันสั้นจนมันไม่สามารถบอกว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นแน่นอนอันนี้ถ้า ฟังจากข่าวหรือวิเคราะห์จากข่าวก็มีความเป็นไปได้ในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยแต่ถ้าดูจากการเคลื่อนที่มันก็ไม่แน่หรอกนายเนี่ย ก็ดูเอาเองเลย แล้วถ้าจะเทรดสั้นแล้วน้องก็แบบนี้สั้นๆอย่างเงี้ยมันเทรดไม่ได้ ถูกไหมครับ มาดูกัน อันนี้เป็น XAU ใน time frame 1 ชั่วโมง นี่ ปรับตัวลงแล้วก็เด้ง ในวงกลมที่ผมทำให้พี่ดูเนี่ยผมอยากให้พี่ได้จำครับในเรื่องพฤติกรรมพี่ดูนะครับเวลาขึ้น แท่งมันใหญ่ๆเขียวๆเห็นไหมขึ้นขึ้นขึ้นกลืนแท่งแดงก่อนหน้า แต่ไม่สามารถทั้งชุดไม่สามารถกลืนแท่งนี้ทั้งชุดของแท่งไข่ที่ลงทั้งหมดเกิดเป็นแท่งปรับตัวลงเห็นไหมครับ ตัวแท่งเทียนสั้นไส้เทียนยาว Shooting Star ถ้าตรงนี้เป็น x เป็น A เป็น B เป็น C ลงเป็น zigzag นั่นก็ใช่ เป็นสัญญาณขายปรับตัวลง ประเด็นคือแล้วไอ้ชุดนี้ล่ะน้องก๊อฟเนี่ย มันเป็น A เป็น B เป็น C ได้หรือเปล่า แล้ว C ตรงนี้จบหรือยังอ่ะ คือผมยังดูไม่ออก ผมยังไม่รู้ว่าไอ้นี่เป็น x เลยนี่เป็น A เป็น B หรือขาด C หรือเปล่ายังไม่รู้เลยตอนนี้นะครับ ผมก็ทำการวัดเครื่องมือทางคณิตศาสตร์ ไม่ใช่ว่าเอะอะเราจะนับไปตลอดนะ เพราะถ้ามันนับไม่ได้ คือมันยังเคลื่อนที่ไม่ครบลูปของเขาอะเราไปนับเราจะ bias มากครับพี่ วันนี้ที่ก๊อฟพูดเนี่ย พี่ๆที่เพิ่งเริ่มศึกษาอาจจะยังไม่เข้าใจในวิธีคิดของผมนะว่าแบบ เอ้าทำไมจะวัดไม่ได้ก็นี่ไง A B C เนี่ยลงมาเนี่ยก็นับเลยเป็น collective หรือว่าเป็น impulse ถ้าเกิดเป็น combination ล่ะ มันก็ต้อง ถ้าเป็น combination มันจะประกอบไปด้วย zigzag 1 ตัว หรือ zigzag 1 ตัวเป็น flat 1 ตัวเป็น double zigzag หรือว่าเป็น flat 1 ตัว แล้วก็เป็น zigzag แล้วก็อาจจะเป็น combination อะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง พอดูศึกษาไปเริ่มมาก ๆ พี่จะไม่ bias ด้วยตัวของพี่เอง ผมเข้าใจนะครับ ว่าไม่เห็นจะยากเลยก็นับไปเดี๋ยว1 2 3 4 5 อันนี้จริง ๆ ลองอ่านหนังสือดูก่อน ความมั่นใจไอ้ที่มีเยอะ ๆ มันอาจจะลดเลยนะ เมื่อก่อนเคยเป็นดูตอนนี้ลดไปเยอะนะครับ กลัวหน้าแหก ไม่ได้กลัวอายนะ เพราะถ้าเกิดว่า logic อ่ะ คือวิธีคิดถ้ามันผิด เริ่มแรกมันผิดนะพี่ การนับชุดถัดไปมันจะเข้าข้าง มันจะ bias เลย อ่ะจบ เอ้ย ยังพูดไม่จบมาดูก่อน ทนฟังหน่อยนะ ใกล้จบแล้ว ประเด็นคือพอเราวัดด้วยเครื่องมือคณิตศาสตร์เขาเรียกว่าฟิโบนัชชีเนี่ยเฮ้ยก๊อฟเนี่ย ถ้าวัดแบบนี้แล้วเองมองยังไงวะเนี่ย ผมมองถ้าในชุดสั้นนะครับ ผมกำลังวัดหาแนวต้านครับ พอผมได้แนวรับแล้วนี่ เนี่ยผมวัดชุดเนี้ยเป็น retest วัดหาเป้าขึ้นในชุดนี้นะครับ ผมได้แนวรับแล้วนี่ไง 2,378 จำได้ไหม80 90อะครับ ถ้าแถวเนี้ยพี่ซื้อเถอะพี่ ยังไงพี่ก็กำไร มันจะขึ้นแค่ 2,400 หรือ 10 กว่าๆเดี๋ยวเราว่ากัน นี่ขึ้นมาตอนนี้อยู่ 2,427 ประเด็นคือในเมื่อเขาขึ้นมาโซนนี้แล้ว มันเป็นโซนต้านแล้วล่ะครับ ประเด็นคือเขาขึ้นมาในคืนวันศุกร์ อันนี้แท่งละชั่วโมงนะ อันนี้พี่นับกี่โมงวะ7 โมงนะ7 โมง6 โมงตี 5ตลาดปิดตี 4ใช่ไหมแท่งนี้ก็ต้องเป็นตี 3ตี 2ตี 1เที่ยงคืน โอ้โหตี 1นี่ว่าตี 1นะขึ้นมาเนี่ย เที่ยงคืน5 4 ทุ่มก็ขึ้นมารอบหนึ่ง แล้วถอยเลย ถอยมาโซนเนี้ยแล้ววิ่งขึ้นไปใหม่10 เหรียญแล้วถอยกลับลงมาอีก ถ้าเป็นมุมมองผมในวันนี้นะครับ ในวันนี้เลยนะ ผมมอง 2,434 ต้านครับ ผมมองไอเนี่ยต้าน ถ้ายืนได้ถัดไป 2,444 ถ้าสามารถสูงกว่า 2,453 ซึ่งเป็นความเห็นส่วนตัวผมว่าไม่เจอ ผมว่าไม่เจอชุดเนี้ย เพราะมันเป็นความสูงเดิมของชุดนี้ เพราะถ้าเกิดสูงกว่า 2,453 โอ้โห ไม่ลงแล้วพี่ ทางนั้นนะ มีโอกาสลุ้น 2,477 เลย ทางนั้น ถ้าสูงกว่านะ แล้วถ้าเกิดมันขึ้นไม่ได้ตั้งแต่แรกเลยอะน้องเนี่ย ไอ้ที่น้องให้มาเนี่ย แถวเนี้ย ถ้าไม่ได้แหลม แบบเสนอหน้ามาเลยนะครับพี่ โดยเฉพาะ 2,444 และ 2,453 นะ สองราคานี้นะ ไอเนี่ยที่ดอกจันไว้นะ ส่วนตัวน้องมองว่าขึ้นยากครับ ผมให้น้ำหนักกับการถ้าขึ้นไม่ได้นะ ผมให้น้ำหนักกับว่า 2,420 รับอยู่หรือเปล่า เนี่ย ตรงเนี้ยรับอยู่ไหม ถ้ารับไม่อยู่ผมว่าพี่เจอแถวนี้เลย 2,407 ผมก็ได้แต่ภาวนาให้อย่าหลุดนะครับพี่ เพราะถ้าหลุดพี่เจอนี่เลยครับ 2,378 อย่าหลุดนะครับ 2,407 เนี่ย 2,400 เอาง่ายๆอย่าหลุดแล้วกันนะ ถ้าหลุดอ่ะมาจากไหนล่ะ อาจจะถึง 2,371 78 หรือต่ำกว่าเลยนะครับ จบครับ เช้า จะไปไหว้พระไปหาแม่เหมือนกัน วันเนี้ย จบแล้วจ้า ขอขอบพระคุณพี่ๆห้อง VIP ทุกๆท่านนะครับ ขอขอบพระคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วย อันไหนดีมีประโยชน์พี่ๆเก็บกลับไป น้องได้แต่อวยพร ให้โชคดีอยู่ข้างพี่ๆที่ลงทุนทุกๆคน ถ้าใครมองว่า ก็ตังยังน้อยอยู่เลยเนี่ยเพิ่งโดนไปเพิ่งเจ็บมา เก็บเงินก่อน ในช่วงที่เก็บเงิน หาข้อมูลหาข่าวสารข้อมูลเยอะๆ ผมไม่บังอาจไปเปรียบเทียบกับที่นู่นที่นี่มองอะไรยังไง ผมเชื่อว่า FC ของแต่ละท่านเขาก็ จริตดีกว่าจริตของแต่ละคนน่ะมันจะถูกโฉลกกับคนบางกลุ่ม บางประเภทที่มันเหมือนกันนะมากกว่า เพราะถ้าเกิดคนที่ชอบสายฟันธงพี่มาฟังก๊อฟนะ พี่จะไม่ได้อะไรเลยครับ เพราะผมไม่ได้ฟันธงจ๋าเพราะผมมาสอนให้พี่ๆได้คิดได้ด้วยตัวเองว่า เอาพี่ลองดูนะ ว่าถ้าคนเขาบอกว่าขึ้น ตอนนี้เหตุการณ์มันเป็นยังไง มันมีส่วนประกอบ 1 2 3 4 ยังไงได้บ้าง แล้วถ้าเกิดมันจะลง มันไม่ต้องรีบเชื่อ ลองมานั่งพิจารณาดูก่อน เงินเป็นของพี่ ฉะนั้น ไม่ต้องรีบนะครับ โชคดีนะครับ